ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจ้า แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว ถ้าจะออกก็ออกไม่ได้แล้ววันเนี้ย
ได้เงินค่ารถแล้ว
ได้ละตี
500แล้ว
โอ้ กะจิกลับเลยบ่
<laughs> พอแล้ว
โอ้
ได้มือละ200พอดีค่ะ ตั้งเป้าไว้
<laughs>
สวัสดีค่ะ แอนอรดีจ้า สวัสดีพี่น้องบ้านเมืองหงส์ พี่น้องจตุรพิมาน พี่น้องร้อยเอ็ด พี่น้องใกล้เคียงที่มาให้กำลังแรงใจในมื้อนี้กับงานบวงสรวงพญานาคเนรมิตใช่ไหมคะ ป๊าด มาทั่วประเทศเลยใช่ไหมคะที่นี่ คือจัดทุกปีใช่ไหมคะ จัดตลอด โอเค ก็ถ้างั้นล็อกแอนอรดีไว้ทุกปีเลยนะคะ ปีนี้อาจจะมาคนเดียว เดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวพาคนข้างๆมาด้วย ค่ะ บ่แม่นบอยศิริชัยเด้นี่
<laughs> อุ้ย
สิบอกว่าบอยศิริชัยหล่อกว่านี้
โอ้
เออ เวฟนี่ซ้ำนี่ล่ะเวฟอะ
บ่เป็นหยังครับ แม่บอกผม แต่ว่าพี่น้องเพิ่นบอกผมน่ารัก ผมก็โอเค
เออ เอาแล้ว บ่แม่นสิได้มาบ้านเมืองหงส์อีหลีติ วันนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับทีมงานเจ้าภาพนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณสำหรับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในงานของวันนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ที่ให้โอกาสกับแอนอรดีและก็ทีมงานอรดีแบนด์มามอบความสนุกสนาน ที่สำคัญวันนี้เจ้าภาพคุณหมอคีสใช่ไหมคะ เป็นเจ้าภาพคือแต่ละปีเนี่ยเราจะเวียนไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ จัดทุก
ทุกเดือน โอ้ สุดเดือนเลยได้ไหม
เฮาต้องเฮ็ดซิงเกิลใหม่เรื่อยๆเด้นี่ เฮาจังสิได้มาเรื่อยๆเด้ จัดทุกเดือนเลยใช่ไหมคะ โอ้โห นะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆด้วยค่ะ ที่สำคัญขอบคุณพี่น้องที่มาให้กำลังแรงใจ และก็ขอบคุณทางทีมงานเจ้าภาพทีมแม่ครัวนำเด้อจ้าที่ดูแลทีมงานแอนอรดีมาตั้งแต่มาฮอดเลยค่ะ
ครับ
เป็นจังไดกับข้าวเป็นจังไดแซ่บบ่
แซ่บแฮงครับ ผมบอกเลย
หนูว่าแต่มาฮอดเขาเจ้าห่อไปให้หนูอยู่เด้ อยู่ในรถมา นี่กินข้าวได้นั่น บ่เป็นหยังเด้ บ่ทันได้กินข้าว เดินทางมาจากศรีบุญเรือง เอาถุงให้แน่ค่ะแม่ ห่อไปฝากผู้บ่าวนำแน่ เดี๋ยวสิได้ไปต่อ คืนนี้ทีมงานหมอลำใจเกินร้อยแสดงอยู่ที่อาจสามารถนะคะ ครับ กะบ่ไกลจากนี้ พี่น้องสามารถไปให้กำลังแรงใจกันได้จนสอดแจ้งนะคะ
แม่ตั้งแถวแม่
แม่ตั้งแถวเด้อ เดี๋ยวสิพาสีซอ ปาด
มันบ่ค่าดอกซินนะนะ โอ้ย
เอา
ฮือขึ้นนะแม่นี่
บ่มี บ่มีไผเห็นดอก
<laughs>
มีแต่หมู่หนูนี่ล่ะเห็นแม่บ่ต้องย่าน มีไว้โชว์ โชว์เลยค่ะคุณแม่เต็มที่เนาะ ฮอดป่านนี้แล้วแม่บ่ต้องย่านดอก โซ่โลด <laughs> เดี๋ยวหมู่หนูสิปิดตาเอง ซ้ายหัน ยกแขนข้างซ้ายขึ้นมานะคะ ขึ้นมาตั้งฉากแบบนี้ ข้างขวาเฮ็ดจังสี่จ้ากำหลวมๆ กำคันซอจ้า
คันซอครับ
คันซอทั้ง
ซอเมืองหงส์เป็นจังซี่บ่แม่ ว้า
ได้ค่ะ บ่รู้ละ ฮู้จักแต่ซอสารคาม
โอ้ นี่
บ้านสนาม บ้านศาลา โอ้ หญ้าต้นนี่
อีกแล้วบ่
หลาย <laughs> หลายจ้ะ